เก้ายอดคนจอมขมังเวทของไทย อี พี ที่สี่ หลวงปู่ศุขวัดปากของมะขามเฒ่า วิชาพวกนี้ถือว่าต้องห้าม อาตมาแค่แสดงให้เห็นว่าทำได้จริง หากสอนให้แล้ว วันหนึ่งวิชาเหล่านี้แพร่งพรายออกไป แผ่นดินจะเดือดร้อน ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์นั้นอยู่ควบคู่กับศรัทธาของคนไทย ที่มีต่อพุทธศาสนามานับแต่สมัย ของพระโมคคัลลานเถระ อัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า ผู้ศึกษาศาสตร์แห่งไสยเวทจนสำเร็จวิชาน่าอัศจรรย์มากมาย อาทิการถอดจิต ประสานกระดูก และอื่นๆ ที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจจะให้คำอธิบายได้จนกระทั่งมาถึงช่วงเวลาที่เหล่าฆราวาสบางคนได้สนองกิเลสโดยการใช้ไสยศาสตร์ สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้คนทำให้พิธีกรรม อวิชชา อาคมบางชนิด กลายเป็นสิ่งต้องห้ามในหมู่วงวานผู้ใช้อาถรรพ์ก่อนที่ศาสตร์ต้องห้ามเหล่านั้นจะเลือนหายไปตามกาลเวลา โดยจุดสิ้นสุดของวิชามหากาฬนั้นจบลงไปพร้อมกับลมหายใจของพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งท่านเปรียบดั่งบรมครูของผู้มั่นหมายจะเป็นจอมขมังเวทแห่งยุค พระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่สุขเกสโร วัดปากของมะขามเฒ่า จุดเริ่มต้นสู่การเป็นพระภิกษุขมังเวทเกิดขึ้นเมื่อท่านอายุได้เพียง ยี่สิบสอง ปี หลังศึกษาพระธรรมจบ ท่านก็ออกธุดงค์เพื่อฝึกกสิณ คือการปฏิบัติสมาธิด้วยวิธีกำหนดจิตไว้กับธาตุง่ายๆ รอบกาย อาทิดินน้ำ อากาศ และไฟ สร้างความแก่กล้าแก่ดวงจิต ก่อนจะใช้อำนาจจิตนั้น บังคับสภาพแวดล้อมต่างๆ เช่น ฝนตกไม่เปียก ถูกไฟไม่ร้อน เปลี่ยนไอร้อนให้เป็นไฟ ตลอดจนไปถึงการสะกดใจคน ต่อด้วยการศึกษาศาสตร์จากตำราของพระโมคคัลลานะ ไม่ว่าจะเป็นความคงกระพันแคล้วคลาด หรือเมตตามหานิยม โดยมีอาจารย์จากหลายสำนัก ช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ เมื่อศึกษาจนสำเร็จแล้ว พระสุขก็เดินทางมาพำนักอยู่ในวัดร้างแห่งหนึ่ง ในจังหวัดชัยนาท โดยอยู่อย่างพระวิปัสสนาเพียงลำพัง ทำให้ชาวบ้านบางคนที่ผ่านมาได้เห็นความยึดมั่นในศีลนี้ จึงได้พากันมาบูรณาวัดร้างแห่งนั้น แล้วเรียกตามตำแหน่งที่ตั้งอยู่ที่ปากคลอง แล้วรายล้อมไว้ด้วยต้นมะขามเก่าแก่ วัดนี้จึงได้ชื่อว่า วัดปากคลองมะขามเฒ่า เมื่อเวลาผ่านไปเกือบสามสิบปี พระสุขก็กลายเป็นหลวงพ่อสุข จนวันหนึ่งนั้น มีคาราวานพ่อค้าสิบห้าคน เดินทางลงมาจากอุตรดิตถ์ มีพาหนะเป็นช้างเก้าเชือก มาพักอยู่ที่ใต้ถุนศาลาวัด ซึ่งหลวงพ่อก็อนุญาตให้อยู่ได้ เพียงแต่มีข้อแม้ว่า ห้ามฆ่าสัตว์ภายในเขตวัด ทว่าเมื่อป้องกันปัญหาหนึ่งได้ ปัญหาอื่นก็บังเกิดอยู่ดี เมื่อเหล่าคาราวานก็ปล่อยช้างออกไปหากิน ช้างก็พากันเดินไกลออกไป ถึงสวนที่ชาวบ้านปลูกไว้เลี้ยงชีพ สำลายเมื่อพบว่าเสบียงใกล้หมด จึงหมายจะยิงนกในเขตวัดมาย่างกิน ถือว่าละเมิดข้อตกลงกับหลวงพ่อสุข ชาวบ้านก็รุมล้อมเข้ามาตักเตือน และร้องเรียน ซึ่งเหล่าคาราวานก็ไม่ฟัง หากแต่จะยิงชาวบ้านซ้ำอีก ทว่าในจังหวะที่ลั่นไกออกไป ปืนก็ยิงไม่ออก แต่กลับลั่นเปรี้ยงออกมาทันที เมื่อหันไปทิศทางอื่น ที่ไม่ยิงนก จึงลองเปลี่ยนเป็นหน้าไม้ ลูกศรก็ร่วงพร้อยลงพื้นเช่นกัน ก่อนจะเห็นหลวงปู่สุขเดินเข้ามาห้าม ซึ่งก็ไม่ฟังอยู่ดี ซ้ำยังหยิบขวานมาแสดงอาคม ด้วยการฟันลงไปที่หน้าแข้งของตนเอง นอกจากจะไม่มีแผลแล้ว ยังมีฟืนกระเด็นออกมา นี่เขาเรียกกันว่า ผ่าฟืนด้วยแข้ง วิชาติดตัวของชาวป่า ที่อำนวยความสะดวกในการหาฟืนมาก่อไฟ หลวงพ่อสุขได้เห็น ก็ไม่ได้แสดงอาการอันอื่นใด นอกจากถอนหายใจ ก่อนจะเดินกลับไปที่กุฏิ จนกระทั่งพลบค่ำ ท่านลงจากกุฏิ พร้อมกะลามะพร้าวซีกหนึ่ง เมื่อเดินมาถึงลานหน้าวัด ท่านก็บริกรรมคาถาเรียกช้างให้มารวมตัวกัน แล้วร่ายคาถาอีกคาถา คือคาถาย่อร่างของช้างให้เล็กลง เท่ากับปลายนิ้ว แล้วเอากะลาครอบไว้ ปิดด้วยคาถาผูก ตรึงกะลาไว้กับพื้นอย่างนั้น ไม่ให้ช้างดันออกมาได้ รุ่งเช้าวันต่อมา พ่อค้าหาช้างไม่เจอ ก็เริ่มใจเสีย เพราะหากไม่มีช้างแล้ว ตนก็จะไม่มีพาหนะไว้เดินทางกลับบ้าน จนต้องยอมกราบกรานมาขอหลวงปู่สุขทั้งน้ำตา หลวงปู่สุขก็เผยว่า ตนนี่แหละที่เอาช้างไป ก่อนจะยื่นเงื่อนไขว่า หากอยากได้ช้างคืน ก็ให้เอาเงินไปชดใช้ค่าเสียหายให้กับชาวบ้านให้หมดก่อน เมื่อชดใช้เสร็จแล้ว หลวงพ่อสุขก็จะเปิดกะลาขึ้น ช้างเก้าเชือกก็ขยายร่างกลับขึ้นมาเป็นปกติ ภาพการแสดงพุทธานุภาพของหลวงปู่สุขนั้น ปรากฏแก่สายตาของเหล่าคาราวาน และชาวบ้านอย่างชัดเจน จนทุกคนต่างก็พร้อมใจกัน ก้มลงกราบแทบเท้าหลวงปู่สุข พร้อมด้วยความเลื่อมใส วีรกรรมในวันนั้น ก็พาให้ชื่อเสียงของหลวงปู่ศุข โด่งดังมาถึงบางกอก แม้แต่บริพารในวังต่างก็ล่ำลือกัน กระทั่งได้ไปเข้าหูใครคนหนึ่ง ไม่กี่วันต่อมา หลวงปู่ศุข ก็ได้แว่วานขออาสาสมัครมาทำความสะอาดวัด พร้อมพิธีต้อนรับครั้งใหญ่ ด้วยเหตุว่ากำลังจะมีคนใหญ่คนโตมาที่นี่ และหลังจากเสร็จสิ้นการเตรียมการต้อนรับคนใหญ่คนโตคนนั้น หลวงปู่ศุข ก็ได้นำหัวปลีมาจำนวนหนึ่ง ก่อนบริกรรมคาถา จนหัวปลีกล้วย กลายเป็นกระต่ายสีขาว วิ่งไปรอบๆลานวัด เย็นวันนั้นเอง เรือกลไฟลำหนึ่ง ก็มาจอดเทียบคลองหน้าวัด เรือโทพระเจ้าบรวงศ์เธอ กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เสด็จลงมาจากเรือ ก็ได้พบเข้ากับฝูงกระต่ายวิ่งแล่นไปมาน่าเอ็นดู แต่เมื่อพระองค์ทรงหยิบขึ้นมาตัวหนึ่ง กระต่ายก็เคลื่อนร่างเป็นหัวปลี ก่อนหลวงปู่ศุขจะเดินทางเข้าไปหยิบหัวปลีลูกนั้นขึ้นมา เสกให้มันเป็นกระต่ายดังเดิม สร้างความพิศวงให้แก่เสด็จในกรมเป็นอย่างมาก แต่กระนั้น พระองค์ก็ได้แจ้งว่า เรือกลไฟของพระองค์นั้นขัดข้อง และทรงโปรดให้ใช้ศาลาวัดเป็นที่พักชั่วคราว จนกว่านายช่างจะซ่อมแซมเรือสำเร็จ หลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร และเมื่อต่างฝ่ายต่างมีโอกาสแนะนำตัวกัน เสด็จในกรมจึงรู้ว่า หลวงพ่อรูปนี้แหละ คือเจ้าของวีรกรรมกะลาครอบช้าง ที่บริพารในวัง ร่ำลือกันหนาหู ส่วนหลวงพ่อนั้น หลังจากรู้เพียงว่าเป็นคนใหญ่คนโต ก็รู้แล้วว่า บุรุษผู้นี้ คือหนึ่งในโอรส ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าบรวงศ์เธอ กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้เล่าว่า พระองค์เพิ่งเสด็จกลับจากประพาสณภาคเหนือ และนับแต่ได้รู้จักกับศาสตร์แห่งไสยเวท พระองค์ก็มีความหลงไหล และชื่นชอบในสิ่งเหล่านี้เรื่อยมา หลวงพ่อสุขจึงบอกว่า ยังมีวิชาอีกมากมาย ที่ไม่ได้ทำให้เพียงแค่คนแกร่ง ฟันแทงไม่เข้า ไสยศาสตร์ก็สามารถเสริมสร้างบารมี ให้แก่คนเติบโต มียศถาบรรดาศักดิ์ด้วยเช่นกัน หรือแม้แต่สร้างความอัศจรรย์แก่ผู้อื่นได้ อย่างพยนต์กระต่ายที่เสกขึ้นจากปลีกล้วย ทั้งคู่สนทนากันอย่างถูกอัธยาศัย และกินเวลานาน จนกว่าจะรู้ตัว ก็เช้าของอีกวันเสียแล้ว เสด็จในกรมจึงขอร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่ศุขให้เป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งท่านก็ยินดีสอนให้ ด้วยความวางใจว่า เสด็จในกรมผู้นี้ คือผู้มีบุญญาธิการ แต่ที่เหนือความคาดการณ์ คือในระหว่างสอนนั้น พระองค์มีอัจฉริยภาพดีนัก ถึงขนาดใช้เวลาเพียงแค่สามวันสามคืน ก็สำเร็จได้หลายวิชา ตั้งแต่พยนต์กระต่าย เพื่อเป็นพื้นฐานแก่การเสกพยนต์อื่นๆ และให้พระองค์ได้รู้จักการมอบความสุขแก่ราชบริพารในตัว ถัดมาคือพยนต์ต่อแตน คือการเปลี่ยนใบมะขามให้กลายเป็นฝูงต่อหรือแตน ก่อนจะมาถึงวิชาจระเข้สมิง ที่ฝ่ายหลวงพ่อสุขเป็นผู้ถามขึ้นก่อนว่า ปรารถนาจะใคร่ชมคนภายในเป็นจระเข้หรือไม่ ซึ่งไม่เพียงแต่เสด็จในกรมเท่านั้น เหล่าข้าราชบริพารอื่นๆ ก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเช่นกันว่า อยากเห็นคนกลายเป็นจระเข้ขอรับ พระองค์เจ้าวรวงศ์เธอ กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงรับสั่งให้นำนายพลคนหนึ่ง ชื่อนายจ๊อก มาร่วมการสาธิต เพราะนายจ๊อกคนนี้เรียกได้ว่าบึกบึนที่สุดในรุ่น หลวงพ่อสุขจึงได้พานายจ๊อกไปนั่งข้างสระน้ำแห่งหนึ่งในวัด ก่อนจะให้นายจ๊อกคนนี้พนมมือเอาไว้ ส่วนตนก็บริกรรมคาถา แล้วเป่าลงกลางกระหม่อม พร้อมใช้ฝ่ามือข้างหนึ่ง ตบลงไปยังกลางหลัง ครู่หนึ่ง นายจ๊อกคนนี้ก็กระโดดลงไปในสระ ไม่นานนัก ก็มีจระเข้ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา หลวงพ่อสุขจึงถามเสด็จในกรมต่อว่า จะให้คืนร่าง หรือจะให้เป็นจระเข้อยู่อย่างนั้น เมื่อพระองค์ตอบว่าให้คืนร่าง หลวงพ่อกลับไปที่กุฏิแล้วนำบาตรน้ำมนต์มา เทราดลงไปบนหัวจระเข้ตัวนั้น เพียงอึดใจ จากจระเข้ขนาดยักษ์ ก็คืนร่างเป็นพลทหารจ๊อกดังเดิม เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โปรดติดตาม อี พี ต่อไป ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ